ชิมไหมคะ
วันนี้ไปกันที่สวนเต็มอิ่มของป้าสาว ซึ่งอยู่ที่ตำบลยางหัก อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี บรรยากาศในช่วงปลายเดือนมิถุนายนแบบนี้คึกคักเป็นพิเศษ หลังเจ้าของสวนใจดี ประกาศลดราคาทุเรียนหมอนทองเหลือกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น พร้อมเปิดสวนให้นักท่องเที่ยวเข้าไปตัดทุเรียนเองจากต้นได้เลย
ทุเรียนหมอนทองกว่าสิบไร่ในสวนกำลังสุกเต็มที่ บางลูกถึงขั้นหล่นใต้ต้นวันละนับสิบป้าสาว หรือคุณป้ายุพา มีมงคลวัย หกสิบห้า ปี เจ้าของสวนบอกว่าปีนี้เจอปัญหาทั้งผลผลิตที่ออกเยอะและสุขภาพที่ไม่เอื้ออำนวย หลังประสบอุบัติเหตุจนปวดขา เดินเหินลำบาก ไม่สามารถออกไปขายข้างนอกได้เหมือนเดิม ก่อนนี้เคยขายกิโลละร้อยห้าสิบ ปีนี้ลดเหลือร้อยเดียว เพราะทุเรียนมันสุกจัดทุกวัน แถมขายไม่ทัน ถ้าปล่อยให้หล่นหมด เสียแน่ๆ เลยเปิดให้ลูกค้าเข้ามาตัดเอง จะได้ระบายของทัน บรรยากาศในสวนจึงกลายเป็นความสุขของนักท่องเที่ยว ที่ไม่เพียงได้เลือกตัดทุเรียนเองจากต้น แต่บางคนยังได้ผ่าชิมทุเรียนสุกคาต้นแบบสดๆ รสชาติหวาน มันละมุนลิ้น ตามสไตล์ทุเรียนหมอนทองแท้ๆ ที่ปลูกแบบปลอดภัย ไม่ฉีดเร่งสุก แม้สุขภาพไม่แข็งแรง แต่ด้วยใจรักในสวน และความใส่ใจต่อลูกค้า ป้าสาวยังคอยให้คำแนะนำกับทุกคนที่มาเลือกซื้อด้วยรอยยิ้ม พร้อมให้คำแนะนำว่าลูกไหนควรบ่มต่อ ลูกไหนกินได้เลย ใครอยากอุดหนุนทุเรียนหมอนทอง รสชาติดี ราคาย่อมเยา และได้ประสบการณ์ตัดทุเรียนเองแบบใกล้ชิดธรรมชาติ ยังพอมีเวลาอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ก่อนผลผลิตจะหมด สนใจติดต่อป้าสาวได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สี่ แปด แปด หก หนึ่ง สอง ที่สวนเต็มอิ่ม ตำบลยางหัก อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี แล้วพบกันนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ข้างบนข้างบน
อ่ะ โอ้นี่เขี่ยวสอยเองเลยใช่ไหมเนี่ย สอยเองไงเนาะ
ไม่ถึง
ขาสั่นนิดหน่อยฮะ
มันไม่มีที่จับ แต่ว่าเสียง
ไปโดนตะขอป่ะ
เสียงได้เสียงได้
ได้
กินฉีกเด้อ
โอ้ยระวังนะ
ตอนนี้ลูกลูกค้าขึ้นเองครับ โอ้
สองลูกนั้นไม่เอาเหรอ
ไม่ได้
ไม่ได้ เอาแค่นี้ก่อนนะ
แค่นี้แหละ
อ่าลง
โอ้
สวยอ่ะสามลูกเนี้ยไซส์พอดีเลยอ่ะ
ลูกค้าขึ้นเอง
อยากได้ลูกไหนตัด
อยากได้ลูกไหนตัดเอาเลย สุดยอดจริงๆเลย
โอ้ยปล่อย
เดือนไหม
แล้วรู้รู้ไงอ่ะพี่ว่ามันสุกอ่ะ ว่ามันแก่หรือเดาเอา
ฟังเสียงฟังเสียง
ฟังเสียงอ่ะ
เปลือกมันก็จะห่างจากเนื้อเสียงมันก็จะแบบ
เฮ้ยมันไม่เกี่ยวนะบางทีห่างมันก็ไม่สุกก็ได้
สุกค่ะลองลองลองแกะดูถ้าดูสามเหลี่ยมแล้ว
เหรอ เอา
แล้วลองเปิดดูอะ กินอะไรอีกอะ เนื้อมันจะห่างจากเปลือก
เหรอ
อ่ะ มันสุกเหรอ
ตอนนี้ไปส่งส่วนแล้วนะเมื่อเช้าสละส่วนแล้วนะ เมื่อเช้าสละมาส่วนเลย
มีมีส่วนเนี้ยลูกค้ามาขึ้นเองเอา เนี่ยลูกนี้สวยอะพี่พี่หนุ่มมันมีทุกภูเลย
มึงดูก่อนดูท่าท่าก่อน
อ่า
ไหน นั่งไงทำไงทำไงโหนี่ ได้ได้แน่นอนนะ
เดี๋ยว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 อย่าพึ่ง
ยัง
อ่ะลองตัดอ่ะอุ๊บตัดเองเอ้าตัดเองเอ้าโอ้ยสุดยอด สวยลูกเนี้ย
อ่ะ
อ่ะเห็นก่อน
กากบาทที่ทั่วไปเลยครับลูก
ไม่เด็กขึ้นรถก็ไม่รู้แล้ว
ลูกตัดเองก็ต้องกินเอง
ไม่ ยี่สิบนะ สั่งเอาไว้ละ นี่มาแล้วนี่มาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บอกอ่ะเดี๋ยวก็เดี๋ยวกลับไปก่อน
กิ่งจะหักเปล่า
ไม่หักไม่หักได้ได้ ไปดูตรงพันเลยฮะ
อืมนั่นแหละลูกนั้นแหละ